สวัสดีครับวันนี้มาพบลุงอ้วน789 Channel อีกแล้วครับวันนี้ ลุงอ้วน วันนี้ลุงอ้วนจะพามา ดูการติดตั้ง ลำโพง รถ Audi Q5 นะ ว่า วิธีการติดตั้งการถอดแผงประตูเนี่ยมันถอดยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ Audi Q5 นะ ต้องโฉมนี้นะต้องเพื่อนๆลองดู นะวิธีการถอดวิธีการติดตั้งทำยังไง นะ โอเค โฉมปี 08 ถึงปัจจุบัน นะ Audi เขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนโฉมเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์การถอด วิธีการถอดกันเลย ก็จะมีน็อต อยู่ด้านล่าง ถอดน็อตก่อน ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวดูตามช่างไปเรื่อยครับ พอถอดน็อตเสร็จเรียบร้อย2ตัว ทีนี้จะมีน็อต อยู่ ใต้แผงตรงนี้ นะต้องถอดใต้แผงตรงนี้ออกมานะวิธีถอดก็ พยายาม เปิดตรงช่องกลางไว้ นะ ถ้าไปเปิดตรงปลายเลยมันเดี๋ยวมันบิ่นมันหัก ก็ดูตามช่างไปวิธีถอดก็ใช้พลาสติกเป็นตัว ดันถอดออกมา กิ๊บมันก็จะดังแกรก ของมัน ภายใต้แป้น เพจตรงนี้ก็จะมี น็อตอีก2ตัว ก็ใช้ไขควงที่เป็นจำปาเนี่ยถอดออกมา เดี๋ยวดูตามช่างไปเรื่อยๆวิธีการถอดไม่ยาก ถ้ารู้ตำแหน่ง รู้จุด หลังจากน็อตเสร็จก็ทีนี้ก็ เริ่มแกะกิ๊บออกมา กิ๊บตัวนี้ค่อนข้างแข็ง นะ ถอดออกมาแล้วก็ถอด ปลั๊ก ชุดปลั๊กไฟ แล้วก็ชุดสาย tweeter ลำโพงเสียงแหลม แล้วก็ ตัวเกี่ยว เปิดประตู ต้องถอดออกมาก่อน อุปกรณ์พวกนี้ต้องถอดออกมาก่อนถ้าไม่ถอดออกมา เราถอดลำโพงไม่ได้ นะ การติดตั้งลำโพงก็ ยากสุดก็คือถอดแผงประตูนี่แหละอย่างอื่น ไม่ยาก นะ ที่เกี่ยว ตัวล็อก นะ แล้วก็มี tweeter เป็นเสียงแหลม เวลาเสร็จแล้วเราต้องต่อคืนเหมือนเดิม เป็นจุดยึดน็อต จุดเกี่ยว ที่ดึง กลอนประตู พอถอดออกมาแล้วก็ มาดูลำโพง ถอดออกมาแล้วลำโพงเป็นลำโพง standard ของรถ ที่ติดมากับรถเลย เป็นแบรนด์ที่เขาทำมา กับรถ Made in Poland ที่วันนี้เราจะเปลี่ยนลำโพงออก เนื่องจากว่ามีลำโพงตัวหนึ่งมันมีปัญหา เวลาเปลี่ยนลำโพงก็ต้องเปลี่ยนเป็นคู่ นะ วันนี้เราจะใส่ลำโพงที่เป็นไซส์เดิมของมันเลย นะ ส่วนนี้เป็นแผงประตูหน้า วิธีการถอดแผงประตูหน้าก็ ทำเหมือนกันมีน็อตใต้ แผงตัวหนึ่ง นะ แล้วก็น็อตใต้มือจับตัวหนึ่ง แล้วก็น็อตที่ ใต้แป้นเพจอีก2ตัว นะ เวลาถอดก็เหมือนกันกับข้างหลัง ทีนี้ มาดูตอนที่เราจะประกอบละติดตั้งลำโพงเสร็จละ ติดเข้าไปในเพจเดิมของมัน เพจกันน้ำของมัน แล้วก็เช็คความเรียบร้อยก่อนว่าแผงประตูเรียบร้อยไหม ตัวเกี่ยวอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องไหม นะ กิฟ ครบไหม นะพวกนี้เราต้องเช็คดูก่อนที่จะประกอบเข้าไป นะเกี่ยว ดึง เวลาใส่คืนเกี่ยว ดึง สวม ให้เข้ารูก่อนแล้วดัน กิ๊บมันก็จะล็อกของมัน ตึ๊กโอเค เรียบร้อย เสียบปลั๊ก เรียบร้อย ทีนี้ก็ประกอบแผงเข้าไปแล้วทีนี้ เช็คตำแหน่ง กิ๊บว่าตรงไหม ถ้าตรงแล้วก็ ดันกิ๊บให้ล็อก โอเค ทีนี้ก็ขันน็อตเก็บรูเดิม นะ ขั้นตอนการ ติดตั้งฝั่งนี้ก็เรียบร้อย นะ ตำแหน่งน็อต ฝั่งนี้เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะว่า จะเป็นยังไง ถึงขั้นตอนประกอบแล้ว มาฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ลำโพงติดตั้งเรียบร้อย เสียบปลั๊กลำโพงเรียบร้อย ก่อนประกอบทุกครั้งก็เช็คความเรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไป เช็คตำแหน่งกิฟ กด ล็อกกิฟแล้วก็ขันน็อต ถือว่า ความแข็งแรงต้องมาอันดับหนึ่ง ขันน็อต ให้ครบทุกตัว ไขควงที่ใช้ขันเนี่ยก็จะเป็น ดอกจำปา นะ เป็นไขควงชนิดพิเศษ นะไม่ใช่ไขควงแขกไขควงแบนนะเป็น ไขควงจำปา พอขันน็อตเสร็จปุ๊บก็ ปิดเพจ วิธีปิดก็ สวมเขี้ยวล็อกก่อน สวมเขี้ยวล็อกให้ตรง กิฟตรงกดกึ๊บ เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์